สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการนำเอาดวงดาวใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นดาวพระราหู ดาวพระฤตยู ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์เข้ามาในการทำการพยากรณ์นะคะ แล้วดาวดวงนี้ค่ะ แต่ละดวงนะคะเขาอยู่แต่ละราศีเขาใช้เวลายาวนานพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาให้คุณก็ให้คุณยาวนาน ถ้าให้โทษก็ให้โทษยาวนานอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะสี่ดวงนี้จะมีอิทธิพลต่อทุกๆท่านเลยนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์โดยเอาดวงดาวเหล่านี้มาพยากรณ์ค่ะ แต่ในรายเดือนนะคะ ก็อย่างเช่นดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ใช่ไหมคะ ดาวการเงินก็คือดาวพระพุธอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์การโคจรเปลี่ยนไปทุกๆเดือน เพราะฉะนั้น ในดวงรายเดือนนะคะ ในช่วงประมาณเดือนธันวาคมจิราก็จะทำคลิปของเดือนมกรากุมภา อัปเดตดวงรายเดือนให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้ค่ะ เรื่องแรกที่สำคัญของชาวราศีสิงห์นะคะ เราก็มาดูที่ดาวดวงนี้เลยนะคะ ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ เข้ามาจากเรือนคู่ครองเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วนของชาวราศีสิงห์นะคะ เข้ามาอยู่ในภพการงานตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 แล้วก็อยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ 29 มีนาคม 65 เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลา 1 ปีครึ่งนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ บางท่านนะคะก็อาจจะมีการต่อยอดจากงานเดิมของตัวเองออกไปก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ การงานที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้นะคะเขาก็ส่งผลไปถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของที่อยู่อาศัยรวมถึงอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ ในช่วงของระยะเวลาดังกล่าวนี้นะคะ การงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ค่อนข้างที่จะ ดำเนินการไปในทางที่ดีนั่นเอง แล้วก็ส่งผลในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บางท่านก็จะซื้อบ้านซื้อรถเข้ามา หรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาของเรื่องบ้านเรื่องรถก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่จิราบอกก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ เราก็มาดูตรงจุดนี้เลยนะคะ ดาวพระราหูดวงนี้นะคะเขาก็จะย้ายจากตรงจุดนี้นะคะ ในวันที่ 30 มีนาคมปี 65 มาอยู่ในเรือนสุภะ นะคะ เรือนสุภะก็หมายถึงว่า เรือนที่เกี่ยวกับความประสบความสำเร็จการต่างประเทศหรือการสนับสนุนหรือสิ่งดีงามนั่นเองค่ะ หรือหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศด้วยนะคะ ดาวดวงนี้เขาจะอยู่นะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมปี 65 เขาอยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ 17 ตุลาคมปี 66 ในระยะเวลา 1 ปีครึ่งนั้นนะคะ คู่ครองของชาวราศีสิงห์บางท่านนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน หรือบางท่านมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศ หรือบางท่านนะคะทำอะไรในช่วงระยะเวลานั้นก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ดาวราหูจะเข้าไปอยู่ในภพที่ประสบความสำเร็จภพเกี่ยวกับต่างประเทศ ก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะดาวดวงนี้มาเข้าอยู่ตรงจุดนี้แล้ว บางท่านก็มักจะไม่มีความสุข บางท่านก็มักจะโดนบัตรสนเท่ บางท่านก็อาจจะโดนนะคนใส่ร้ายป้ายสีทำลายเครดิตความน่าเชื่อถือของท่านนะคะถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ท่านก็จะต้องมีสตินะคะ พยายามดำเนินชีวิตไปอย่างไม่ประมาทนะคะ เราก็มาดูในเรื่องของดาวมฤตยูดวงนี้เลยนะคะดาวมฤตยูดวงนี้นะคะ เข้ามา 6 ปีแล้วนะคะ ที่อยู่ตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้ก็หมายถึงภพสุภะนั่นเอง ก็หมายถึงเกี่ยวกับการต่างประเทศ เกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศ เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ก็หมายความว่าช่วงระยะเวลา 5-6 ปีมานี้นะคะ ชาวราศีสิงห์บางท่านอาจจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ หรือชาวราศีสิงห์บางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆท่านผู้ชมจะต้องนึกย้อนกลับไปเมื่อ 5-6 ปีก่อนนะคะ ที่จิราพยากรณ์ไม่ใช่ช่วงระยะ 2-3 ปีมานี้นะคะ เพราะดาวตรงนี้มาอยู่ 6 ปีแล้วจริงๆเขาอยู่ตรงนี้ถึง 7 ปี แต่เขาอยู่มาแล้ว 6 ปี เพราะฉะนั้นที่จิราพยากรณ์ว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศ ก็อาจจะเป็นช่วงก่อนโควิดนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ หรือนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านนะคะ เครดิตความเป็นอยู่ความน่าเชื่อถือของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจะไปในทางที่ดีไม่ดีนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านค่ะ ก็คือดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ ในดวงของท่านโคจรไปอยู่ตรงตำแหน่งไหนนั่นเองค่ะ แต่หลังจากวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 นะคะ ดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานของชาวราศีสิงห์ แล้วเขาก็จะอยู่นะคะ ไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมปี 65 นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาตั้งแต่กรกฎาคมปี 65 ถึงวันที่ 1 ธันวาคมปี 65 นั้น ชาวราศีสิงห์ช่วงระยะเวลานั้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแน่นอนเลยค่ะ อาจจะเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเกี่ยวกับการงาน จะมีการปฏิรูปมีการเปลี่ยนแปลง โดยนำเอาเทคโนโลยีมาเข้ากับสายงานของตัวเองนั่นเองนะคะแต่ดาวดวงนี้นะคะ เดินวิปริตอีกแล้วค่ะ พอวันที่ 1 ธันวาคมปี 65 ไปจนถึงวันที่ 8 มีนาคมปี 66 นั้น ดาวดวงนี้ค่ะก็ย้ายกลับมาอยู่ที่ภพสุภะอีกเช่นเดิมนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องใจเย็นๆในช่วงนั้นนะคะ ช่วงนั้นไม่แน่นะคะ โควิดอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ชีวิตของคนเรานะคะ เราต้องเดินบนเส้นทางที่เราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงปัญหา และก็ต้องมีสติ แล้วก็มีวิจารณญาณมากๆในการที่จะดำรงชีวิตนะคะ แต่หลังจากวันที่ 8 มีนาคมปี 66 เป็นต้นไปนะคะ ดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะ ก็โคจรเข้ามาอยู่ในภพการงาน และอยู่ยาวไปเลยนะคะ ถึง 7 ปีค่ะ แสดงว่านะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หลังจากวันที่ 8 มีนาคมปี 66 นั้น ชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จุดนั้นเป็นจุดที่ดี พอสมควรที่จิรามองเห็นต่อไปนะคะ ช่วง 7 ปีนั้น และหลังจากนั้นดาวดวงนี้อีก 7 ปีให้หลังก็เข้าในภพของลาภะก็แสดงว่าช่วงนั้นถ้ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ เพราะจะส่งผลดีในอนาคตของท่านนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็มาดูดาวดวงนี้เลยนะคะ ก็คือดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระเสาร์นี้นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนของภพอริในคนราศีสิงห์นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมปี 63 เขาเข้ามาแล้วนะคะ แล้วได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ก็หมายความว่าช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 ไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมปี 66 นั้น ระยะเวลา 2 ปีครึ่งนะคะ ชาวราศีสิงห์จะมีปัญหานะคะ มากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะเป็นเกษตราธิบดีก็คือหมายถึงว่ามีปัญหาตลอดระยะเวลา 2 ปีครึ่งเลย แต่ปัญหาที่เข้ามานี้นะคะ จะเป็นปัญหาที่ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆมา เพราะดาวดวงนี้เขาเดินช้าค่ะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลา 2 ปีครึ่งนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์จะต้องมีความอดทนให้มากๆนะคะ เพราะดาวดวงนี้เมื่อเข้าในจุดของปัญหาก็จะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเรื่องนั้นมาเรื่องนี้ไปเรื่องนี้ไปเรื่องนี้มา มันจะมีเรื่องให้เราจะต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดระยะเวลา 2 ปีครึ่งนั่นเองค่ะนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวราศีสิงห์ช่วงระยะเวลานี้ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของกระดูกด้วยนะคะ กระดูกกล้ามเนื้อผิวหนังนะคะ อาจจะเป็นอะไรมาเกี่ยวกับกระดูกจู่ๆผิวหนังผื่นคันอะไรขึ้นมา และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลา 2 ปีนี้ห้ามคิดมากนะคะ ถ้าคิดมากก็มักจะปวดหัว ปวดแบบ ค่อยๆปวดปวดเดี๋ยวนึกขึ้นมาก็ปวดหนึบๆอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ ต่อไปเราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็หมายถึงปุตตะและมรณะนะคะ ก็หมายความว่านะคะ ช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี 64 นะคะ มาจนถึงเดือนกันยายนปี 64 นั้น ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ยังอยู่ในเรือนของคู่ครอง เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานั้นนะคะ บางท่านนะคะอาจจะสูญเสียคู่ครอง หรือคู่ครองบางท่านนะคะ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่เมื่อเดือนตุลาคมนั้น ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ โคจรลงมาอยู่ในเรือนอริ ก็หมายความว่านะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ลูกๆก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ให้มีสติแล้วก็ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ และหลังจากวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 64 เป็นต้นไปค่ะ ดาวดวงนี้ก็จะเดินเข้ามาอยู่ในภพคู่ครองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ยาวไปเลยค่ะ จนถึงวันที่ 8 เมษายน ปี 65 ค่ะชาวราศีสิงห์ก็ต้องให้มีสติมากๆเลยนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนั่นเองค่ะ บางท่านก็อาจจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ คนที่เข้ามาก็แน่นอนค่ะ อาจจะมาจากต่างถิ่นต่างแดน หรือบางท่านก็อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการสมรสมาแล้วอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ จิราก็อยากให้ชาวราศีสิงห์มีสตินะคะ แล้วก็คิดพิจารณาในเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะ แต่พอหลังจาก วันที่ 8 เมษายน ปี 65 เป็นต้นไปใช่ไหมคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี นะคะ ตรงจุดนี้นะคะสามารถอ่านได้ในลักษณะดังนี้นะคะ 1. ลูกหลานของท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไปอยู่ต่างประเทศ หรือ 2. บุตรหลานของท่านนะคะ อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือท่านอาจจะสูญเสียลูกไปก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีธุรกิจใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอีกแต่อาจจะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมชาวราศีสิงห์ลองสังเกตนะคะ แล้ว จำคำพยากรณ์ของจิรานั้นดาวดวงนี้นะคะ มาอยู่ตรงจุดนี้กินเวลา 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านชาวราศีสิงห์จะตัดสินใจหรือจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าชาวราศีสิงห์จะชอบในคลิปนี้ และก็นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ